สวัสดีครับกู๊ดคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เย็นนี้เรามีรถครอบครัวสุดหล่อมารีวิวให้ชมนะครับ กับ Mitsubishi Pajero 2.5 GT ปี 2013 สีขาวตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ รถบ้านสวยๆนะฮะ ประวัติศูนย์เป๊ะทุกระยะ สีสันเต็มนะฮะ สวยเดิมบางไม่มีชนนะฮะ การันตีบอดี้เดิม ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนนะฮะ เหมาะมากครับกับครอบครัว 7 ที่นั่ง นั่งสบาย ไปไหนก็คันเดียวเลยครับ ราคาไม่แรงฮะ 300,000 กว่าบาท เดี๋ยวพามาดูด้านในกันนะ คันนี้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าภายในเป็นเบาะสีดำจะเปิดกระจกนิดนึง เบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานสวยเดิม สภาพโดยรวมตีให้ไป 80% ฮะแอร์แบ็กคู่หน้าฮะแอร์ออโต้นะมีกล้องถอยนะฮะเกียร์อัตโนมัตินะครับ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งพวงมาลัย multifunction นะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายด้านเครื่องเสียงนะ ด้านขวานี่จะเป็น cruise control มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ไฟหน้าก็ออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้ เลขไมล์ประวัติศูนย์นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ ผมวิ่งปกตินะ 330,000 โล ประวัติศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์มิตซูนะฮะ เลขไมล์แท้ครับ มั่นใจได้ครับ คันนี้การันตีมาดูที่นั่งแถว 2 เบาะหลังนะครับ สีดำสวยเดิมนะครับ แอร์เพดานแล้วนะครับ ตัวนี้เย็นสบายหายห่วงทีนี้ มีจอเครื่องเสียงตรงกลางด้วยแถว 3 เข้าทางนี้นะฮะพับได้ นั่งสบายนะครับ สองคนสบายๆนะครับ มาดูด้านท้าย ด้านท้ายปาเจโร่ก็มีเซ็นเซอร์ถอย 4 ตำแหน่ง พร้อมกับยางอะไหล่นะฮะคาดว่ายังไม่เคยวิ่งนะฮะ ดอกเต็มๆ กล้องถอยหลัง ด้านท้ายกว้างขวาง เบาะแถว 3 นี่ก็ปรับระดับได้นะครับ นี่นะ ปรับได้พับก็ได้ โอ้ช่องแอร์ มีทั้งแถว 2 แถว 3 ครับเย็นสบายทุกที่นั่งครับ รถสวยเดิมนะครับบอดี้เดิมบางไม่มีชนครับการันตี มาดูล้อแม็กครับล้อแม็กคู่ตัวขอบ 17 พร้อมยางดันลอป สภาพดอกนี่ผมตีให้เลยนะ 85% ได้เห็นไหม ดอกยังลึกนี่ หนวดยางยังเต็มอยู่เลยฮะตีไปเลยครับ 85-90% อ่ะ วิ่งไปเลย2 ปีสบายสบาย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ ผมสตาร์ทเครื่อง ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าใสๆเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟตัดหมอก หน้ามีติด daylight แต่งมาด้วย เครื่องยนต์คันนี้ครับเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีนะฮะ VG Turbo 178 แรงม้า ตามสไตล์มิซูนะฮะ บอดี้เดิมๆไม่มีชนนะการันตีครับเดิมทั้งคัน ประวัติศูนย์ตลอดด้วยคันนี้มั่นใจได้ครับ มาดูฝั่งนี้กันฮะ จกโครเมียมมีไฟฮะภาษี68 พฤษภา ภายในฝั่งนี้ฮะ แผงประตูมีไฟส่องด้วย เบาะ ปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าไฟฟ้า เบาะสีดำเดิมโรงงานนะครับมาแบบนี้คู่ตัวเลย ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้ว ขึ้นไปนั่งให้ดู เหลือที่เป็นคืบ เย็นสบายพร้อมช่องแอร์ฮะ จอเพดาน เชื่อมต่อจากด้านหน้าเห็นไหม พับได้ทั้งสองฝั่ง ยกได้ กว้างจะตาย เนกประสงค์สุดๆอะคันนี้ ใครหาอยู่นี่ห้ามพลาดเลยครับ Mitsubishi Pajero 2.5 GT ปี 2013 ตัวท็อปสีขาวมุกนะฮะ เข้ามาชมได้ร้านอยู่ติดการไฟฟ้าอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เบอร์โทรติดต่อ 083 265 6465 นะครับ เราเสนอขายแค่ 389,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 5 เท่านะครับ ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะคุ้มค่าแน่นอนครับผม